วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลพามาดูน้อยหน่าแดงอิสราเอลนะคะ นี่ ต้นใหญ่ๆที่ปลูกไว้นะคะ นู่น เห็นปะ ลูกสวยมากเลยนะ มีอันนี้ด้วย มีเพี้ยด้วย <laughs> เพี้ยแป้งนิดหน่อยค่ะ นี่ ดูสิ ว้าว อลังการมากเลย มีใครอยากให้รีวิวไหมคะ มีใครอยากให้รีวิวไหมเอ่ย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ นี่นะ อุ้ย มันน่ากินมากเลยอะ สวยมากเลยอะ ต้นพันธุ์ก็สั่งได้ถามได้นะคะ ดกทุกต้น ดกมากๆ ดกทุกต้น <laughs> นี่นะคะ สวยค่ะ สวยมากเลย ลูกเล็กๆน้อยๆนะ อันนี้เราเอาไว้แบบดูความอลังการนะคะ ดูความอลังการของเขาว่าเขาจะติดได้เยอะแค่ไหนนะคะ นี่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  โอ้โห สวยมาก สวยมากเลย ว้าย เดี๋ยวรีวิวนะคะ เดี๋ยวรีวิวนะ รอชมนะคะ น้อยหน่าแดงอิสราเอลค่ะ